絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
สวัสดีครับ ตอนนี้ทางผมก็มี TikTok เป็นของตัวเองแล้วแต่ผมก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำการติดตามก็ไปติดตามกันได้เลยนะผมก็ฝากด้วยละกันนะสำหรับ TikTok GG วกวัทีวีเองนะครับผมเอ็มโอโลโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีกับสวัสดีการยีวทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กล่าวสวัสดีคุณจิราซอสอาร์ออนและทุกคนด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกมที่ชื่อว่า Sword Art Online Variant Showdown เองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 24 แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางผมก็ได้ทำการเปิดตู้ของไอ้ตู้ฉลอง ครบรอบ100 วันนั่นแหละหรือว่าตู้ฤดูใบไม้ผลิกันเองนะครับผมเนาะซึ่งเราจะบอกว่า part ที่แล้วนะครับผมก็ได้บอกว่านะครับผมเนาะคือจริงๆแล้วไอ้ part ที่ 23อ่ะมันควรเป็น การันตีแต่ผมเผลอ ลบคลิปออกท่านผู้ชมผมก็เลยกันว่าผมต้องมาทำการ เปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการชดเชยนะครับผมเนาะซึ่ง รู้สึกว่าผมเปิดประมาณ1หรือ2 step นี่แหละจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมเพราะว่า คลิปนั้นมันลงก่อนนะครับผมเนาะโอเคก็เดี๋ยว เราจะมาเปิดตู้ใหม่กันนะครับผมแน่นอนใครที่ยังไม่รับชมก็ฝากรับชมด้วยละกันสำหรับ part ที่ 23 เนาะก็แน่นอนคนน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าโอเคผมเปิดได้อาซึนะใน step การันตีส่วนตัวอยากได้รีฟามากกว่านะเพราะว่ารีฟามันมีความสามารถซอส skill ใหม่ ที่ พูดง่ายๆคือมันคือกงจักรสังหารแหละครับ มันคือกงจักรสังหารของ MD นั่นแหละถ้าเกิดใครที่เคยเล่นช่วงนั้นนะเพราะว่าตัวละครตัวแรกที่บอกมันคืออลิสปิตานะครับผมที่แบบเป็น6ดาวธรรมดานะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่24แล้วนะครับผมเนาะก็ในที่สุดตอนนี้ตู้ใหม่มาแล้วคือเป็นตู้ของ Ability นะครับผมเนาะซึ่งผมงงกับการขายของมันมากคือ เฮ้ยกูเข้าใจว่า เฮ้ย คือมันมีการันตีแต่มึงช่วย เอามาขายรวมกันได้ไหมแต่เอาจริงถ้าเกิดมองในแง่หนึ่งผมว่าดีนะเพราะข้อดีอย่างแรกคือเวลาเราจะการันตีใช่ไหม ส่วนมากมันจะการันตีแบบรวมก็คือ ability กับตัวละครแต่ตู้ตัวละครกับ ability ก็คือการันตีใครการันตีมันเลยครับคือ ability ผมรู้สึกว่า มันน่าจะไม่ได้การันตีใช่ไหมมันแค่บอกว่าการันตี SSR 1 ใบนะครับผมเนาะซึ่งเอาจริงการที่ตู้ตัวละครมันการันตีหน้าตู้ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับผมเนาะจริงๆถามว่าเอามาลงกันได้ไหมได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าการที่เขาเอาแยกระหว่าง ability กับตัวละครเนี่ยเฮ้ยมันดีนะแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องขายคนละวันด้วยแทนที่จะขายวันเดียวกันแล้วก็ให้คนเลือกจับจ่ายใช้สอยว่าคุณจะเอา ability หรือคุณจะเอาตัวละครอะไรประมาณนี้ นะครับผมก็แน่นอนตามธรรมเนียมของ ability นะครับผมก็จะมีทั้งหมดประมาณ3 step นั่นเองนะครับผมเนาะมา มา ซึ่งผมได้ข่าวว่า ability เซตเนี้ย การ์ดกากมาก ซึ่งไม่รู้จริงไหมเพราะเห็นท่านโตบอกว่า ability set รอบนี้คือดูแย่มากเดี๋ยวผมลองดูนะครับว่ามันจะแย่จริงที่ท่านโตบอกไหมนะครับผมเนาะแต่ผมรู้สึกว่ามันแย่อยู่นะ ฮะตาทำเองครับผมขายแย่อีกแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไม่เข้าใจว่ะ ทำไมมึงต้องขายแยกด้วยวะ เดี๋ยวนะมึงทำเหมือนตัวละครเลยคือมีตู้ธรรมดาเดี๋ยวคำถามแรก นะในเมื่อทั้งตู้ ability และตัวละครมี step แล้วมันไม่รีมึงจะขายตู้ธรรมดาทำเพื่ออะไร เฮ้ยเดี๋ยวคำถามแรก ยังไงเดี๋ยวผมขอลองดูตู้ธรรมดาดิ วันที่ก็วันที่เดิมนี่หว่าวันที่18เอ๊ะยังไงกันแน่เนี่ย คือคำถามแรกเลยนะผมไม่เข้าใจกับการขายของ ทีมงานอะคือทั้งที่ step มึงอะไม่ได้รี เอ้ยมันรีเว้ยนะครับผมอย่างเช่นตู้ตัวละครเป็นตัวอย่างเป็นทางการก็คือพอเราเปิดใช่ไหมพอเปิดถึงสี่ step ปุ๊บปกติมันจะชอบหายแต่นะตู้ไม่หายเว้ย ก็คือเปิดได้เรื่อยๆเลยผมก็ไม่รู้ว่าจะเปิดได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมแต่ที่แน่คือเฮ้ยตู้มันสามารถ วน loop ไปเรื่อยซึ่งการที่มันตู้วน loop ได้เรื่อยๆคำถามแรกทำไมมันต้องทำแบบนี้ด้วยคือ ทำไมมันต้อง ทำแบบนี้ด้วยก็คือเอาตู้ธรรมดามาขาย คือไม่เข้าใจกับการขายของมึงมากเลยอะคือถ้าเกิดว่ามึงจะเอาตู้ธรรมดามาขายแล้วมึงจะเอาตู้ step up มาขายทำเพื่ออะไรก็ไม่เข้าใจว่ะ งงกับการตลาดของ VS มากเลยเอาจริงอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถ ability ก่อนอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่น เรามาดู rate up ก่อนว่า rate up เท่าไหร่ โอเคสำหรับกรณี ability นะครับผมเนาะ rate เฮ้ยเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะท่านผู้ชมเฮ้ยผมคิดเองหรือเปล่าวะเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นว่ะเดี๋ยวขอดูตัวละครดิตัวละครเป็นเท่าไหร่ ตัวละครเท่าไหร่ ตัวละคร 2% เอ๊ะ เดี๋ยวบัวได้ตาฝาดใช่ไหมทำไม 2% ตอนแรกกูจำได้ว่าก่อนอันนี้มัน 3% นะ แต่ ability มันเท่าไหร่วะ ability มัน ฮะเดี๋ยว อ้าว บักแดก <laughs> เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นที่ผมเห็นใช่ไหมครับเมื่อกี้นี่ SSR 6% เห็นใช่ไหมถ้าเป็นตัว ability เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมท่านผู้ชมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม เมื่อกี้มัน 6% บักแดกครับผมเรียบร้อยครับโอเคส่วนในการออกครับผม 2% ครับโอเคแน่นอนครับผมตัว ability ก็มีการปรับนะก็ตามนั้นแหละนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันก่อนเลยนะกันนะครับว่าใน ability set เนี้ยมันแย่จริงที่ท่านโตพูดแต่มันแย่จริงที่ท่านโตพูดหรือเปล่านะครับผมเนาะเริ่มตั้งแต่การ์ดอาสนะผมมีชื่อว่าเสียงเริ่มต้นฤดูซากุระนะครับความสามารถคือความรุนแรง skill ธาตุลมบวก 20% แล้วก็อะไรนะ หากเป็นจุดอ่อนหากเจอธาตุที่เป็นจุดอ่อนของเรานะครับผมเนาะก็จะบอกความแรงของ skill เวทเพิ่มอีก 35% ซึ่งไอ้การ์ดใบนี้ มันระบุชัดเจนแล้วว่าการ์ดใบนี้ไม่เหมาะกับตัวละครธาตุลมและสายเวท ซึ่งแน่นอนครับผมตัวละครอาสนะลมครับผมเป็นตัวอย่างซึ่ง แน่นอนครับผมอยากได้การ์ดใบนี้สุดละถ้าเกิดผมได้ผมขอใบนี้ดีกว่านะครับผมเนาะ เอาใช่แล้วก็ stat ครับผมก็จะมีHP 400 นะครับผมแล้วก็ INT 701 นะครับผมเนาะ ต่อมาการ์ดยูกิครับผมก็คือมีชื่อว่าซากุระสีม่วงชวนหลงไหลนะครับผมเนาะก็สามารถ ความแรง skill บวก 20% นะครับผมเนาะแล้วก็ 60 วินาทีแรกหลังจากเริ่ม battle ความรุนแรง skill เพิ่มอีก 45% หลังจากเริ่ม 60 วินาทีความแรงของ skill บวก 45% ถามว่ายูกิดีไหมมันก็ดีอะแต่ว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่ส่วนสถานะก็จะมีSTR 400 นะครับผม VAT 200 นะครับแล้วก็ INT 200 ไอ้400ครับผมเนาะ เอาจริงๆผมรู้สึกว่า ถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่หรอกครับแต่ว่าability มันดูเชิงเฉยๆซะมากกว่าคือโดยเฉพาะของยูกิอะ ยูกิอะโคตรไม่จำเป็นเลยครับที่ต้องเอามาใช้ผมพูดเลยว่าไอ้ความสามารถคือ 60 วินาทีแรกที่แบบบวก damage ประมาณ 45% คือผมพูดตรงนะไม่จำเป็นว่ะ จริงๆสุดท้ายคุณก็ต้องพึ่ง damage ธรรมดาอยู่ดีจริงป่ะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะครับว่า ability ที่ดีที่สุดในตู้นี้คืออาสนะนะ แต่ว่าอาสนะมันเฉพาะเกินไปก็คือเราต้องใส่กับตัวละครที่เป็นสายเวทธาตุลมก็คือแน่นอนครับผมมันเหมาะกับอาสนะตัวละครตัวใหม่ที่ผมเปิดได้นี่แหละ นะครับผมเนาะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกันเลยเนาะก็สำหรับ step up ก็มีทั้งหมด30ก็คือ step 1 750 step ที่2,100 step 3,100นะครับผมก็ step ที่1คือ การันตี SR นะครับผมเนาะ rate ออก SSR 1.5% นะครับผมเนาะแล้วก็1แล้วก็ step ที่2,100ครับผมก็ การันตี SR 1ใบนะครับผมแล้วก็ step 3คือการันตี SSR ขั้นต่ำ1ใบซึ่งไอ้ step 3ที่มันสุ่มนะว่าเราจะได้ตัวละครหรือ ability อ่ะก็สำหรับตู้นี้ผมก็จะขอแค่ step เดียวพอละกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บเพชรเอาไว้ตู้หน้าด้วยเนาะโอเคดังนั้นก็ไปงั้นก็ไป let's go ถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกผู้ชมนะโอเคก็ step แรกถ้าเกิดได้ ability อาสนาก็ดี มันจะได้ใส่กับอาสนาได้ด้วย โอเค แต่ที่บอกครับในตู้นี้ การ์ดอาสนะดีสุดยูกิมันดูเฉยๆอ่ะ คือถ้าได้มาคือมันก็ดีแหละแต่ว่า มันไม่จำเป็นเท่าไหร่ไอ้60วินาทีแรกอะเอาจริงๆป่ะ คือผมขอพูดตรงนี้นะหลังๆเวลา VS ทำ ability ผมรู้สึกว่าบางที ability ของ event แม่งดีกว่าตัวละครอีกจริงๆเอ้ยมันดีกว่าตัวละครกาชาเอาจริงผมสาบานเลยว่า ability event ปัจจุบัน บางการ์ดแม่งเก่งกว่าที่เป็น ability ของกาชาอีกซึ่งแบบ โอ้โหกาชาคือมึงทำมากากมากบางอันอะ บางอันก็ทำดีบางอันทำแย่ซึ่งโอ้ VS เลย ฉันละชอบนายจริงๆนะครับไปแล้วครับผมว่าเราจะ ยังไงนะครับ ซึ่งไอคลิปนี้ถ้าเกิดลงช้าไม่ต้องแปลกใจนะ เอ้ยโหลดนานอย่าบอกนะว่าได้ป้ายบาเลียมอ่ะอย่าอีกโชว์ไทม์นะขอลองกูเกลียดหน้ามัน อย่าอีกโชว์ไทม์ให้กูนะ ป้ายนั้นกูโคตรเกลียดป้ายนั้นที่สุดแล้วเอาจริง อย่าเอาป้ายนั้นมาให้กู แม่งเกลียดขี้หน้าป้ายนั้นมากเลยอะ นั่น skip เลย โอ้300,000พูดไม่ขาดคำพูดไม่ขาดคำเลย พูดไม่ขาดคำเลยพูดไม่ขาดคำเลยมาแย่ว โอ้ยเบียเลย หูดีนะมึงอ่ะ <laughs> หูดีที่ผายสัตว์ เอา skip บูโรแล้วกันนะ แต่เอาจริงสำหรับผมถามว่าผมซีเรียสไหมที่ผมไม่ได้ ability หน้าตู้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ability มันดูธรรมดาทั้งคู่แหละเอาจริงแต่ถ้าเลือกได้เอาอาสนาดีกว่า โอเคก็ตามนั้นครับไอ้เหี้ยพูดปุ๊บมาปั๊บเลยเหี้ยเหมือนมึงรู้อะว่าแบบกูเกลียดป้ายนี่แล้วมึงก็มาแกล้งกูไอ้เหี้ยนะ กูเกลียดคนอย่างมึงจริงๆเลยเว้ยนะ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการเปิด ability ของฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับผมเนาะก็ สำหรับใครที่ สนใจอยากจะทำการ เปิด ก็ตามสะดวกได้เลยใครจะเหมาสาวสวยก็แล้วแต่นะแต่ผมแนะนำว่าให้เอาแค่2 step 3 step พอ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะข้ามก็ข้ามได้เลยเพราะว่า ability ตอนที่บอก มันดูธรรมดาไปหน่อย โดยเฉพาะยูกินี่โคตรไม่จำเป็นเลยนะครับผมเนาะโอเคท่านั้นก็ ขอตัวจบคลิปนี้เท่านี้นะครับนั่นก็ไปละ see you again next time goodbye ไซโยนารา บ๊ายบายครับ
いので精一杯頑張ったってなかかん個性ネット性聞きたくなよ。